ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
นายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิปอเต็กตึงเปิดโครงการปอเต็กตึงห่วงใยสุขภาพชุมชนให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนฟรีอาทิตรวจสุขภาพเบื้องต้นพร้อมการจ่ายยาคัดกรองเบาหวานบริการตรวจและแจกแว่นสายตาบริการทันตกรรมบริการตัดผมและจัดกิจกรรมนันทนาการสำหรับเด็กเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและสนับสนุนให้ประชาชนใส่ใจในคุณภาพชีวิตโดยให้บริการประชาชนทุกวันเสาร์ที่สามของเดือนระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาที่ลานสำนักงานมูลนิธิปอเต็กตึงพระพาชัยโดยมีนายขวัญเมืองบุญประสงค์ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายร่วมในพิธีดังปณิธานมูลนิธิปอเต็กตึงช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต ที่ตลาดน้ำเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนายวัฒนาเจริญจิตนายกอำเภอบางพลีเปิดการแข่งขันแรลลี่ช่วยด้วยใจให้ด้วยรักเส้นทางสมุทรปราการถึงนครนายกโดยมีสมาชิกสโมสรโรตารี่เทพารักษ์และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลครั้งนี้ถึง แปดสิบ ทีมทางสโมสรโรตารี่เทพารักษ์จัดขึ้นเพื่อหารายได้ช่วยเหลือสังคมทางด้านการศึกษาสาธารณสุขในพื้นที่และเป็นส่วนหนึ่งของการบรรเทาและยกระดับคุณภาพชีวิตคุณภาพสังคมของชุมชนได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ร่วมแข่งขันนำไปทำบุญให้กับครอบครัวยากไร้อีกด้วย นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์จังหวัดยะลากิจกรรมมหกรรมการท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ดและแสงสินจังหวัดยะลาภายใต้ชื่องาน A Walk A Wake at Betong by ร้านเด็ดแฟร์บรรยากาศคึกคักเต็มไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาร่วมงานจับจ่ายซื้อหาอาหารรสเด็ดที่มีชื่อเสียงกว่า แปดสิบ ร้านท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างอำเภอเบตงให้เป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคชายแดนใต้ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีอีกทั้งส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากทุนอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่สินค้าด้านการท่องเที่ยวซึ่งจะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและเม็ดเงินเศรษฐกิจให้หมุนเวียนในพื้นที่อำเภอเบตงและจังหวัดยะลา
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด